ตูด
อันนี้ลง YouTube นะ
อืม
<laughs> ทำอะไร
ครับ
พออะไร
วิซ่าการ์ด
การ <laughs> วันนี้เราจะไปทำอะไรกัน
อืม
ไม่ต้องพูดเถอะ เดี๋ยวเขาพูดเอง สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นคลิป vlog ในมหาลัยแล้วซึ่ง เรา สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นคลิป vlog ในมหาลัยอีกแล้ว ตอนปีสามซึ่งเราอยากจะบอกว่าปีสามเป็นปีที่เราลงคอนเทนต์เกี่ยวกับมหาลัยน้อยมากๆ เราก็เลยคิดว่าเราจะมาลงอีกรอบหนึ่งเป็นเกี่ยวกับวิชาที่เราเรียนตอนปีสามอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็บวกกับว่าตอนเนี้ยมันเป็นช่วงเดือนตุลาแล้วนะฮะที่เราใกล้จะปิดเทอมแล้วกับสอบนั่นเอง เราก็เลยคิดว่าวันนี้เป็นคลาสสุดท้ายของการเรียน ก็เลยมีแผนว่าจะถ่าย vlog สั้นๆสักครึ่งวันแล้วกันให้เพื่อนๆ หรือเอ่อตัวเราเนี่ยได้ดูว่าวันนี้เราเรียนอะไรบ้างในคาบสุดท้ายวันนี้นะครับ ซึ่งวิชาที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือวิชาที่ชื่อว่า Tourism เอง แล้วก็เนื้อหาที่เราเรียนตอนนี้ก็คือเรื่อง Hotel นั่นเองนะ ใครชอบสายทำงานพวกโรงแรม พวก airline พวกเครื่องบินอย่างเงี้ยผมต้องชอบวิชานี้แน่นอนนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็เรามีสอบ role play ด้วย สอบ role play นี้ก็คือสอบจำลองสถานการณ์นั่นเอง อ่าในส่วน role play ของเราวันนี้ก็คือเราจะเป็น role play ของ restaurant ก็คือการโทรมาจองโต๊ะอาหาร แล้วก็สถานการณ์ในร้านอาหารประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ ของเราเองนะทุกคน สคริปต์ของเราที่เราต้องพูดในวันนี้นะฮะพูดกับคุณเจียเฟยนั่นเองนะทุกคน เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นตำราที่เราเรียนนะครับทุกคน วิชา English for Hotel Staff นั่นเองนะฮะทุกคน คือเล่มนี้นะนี่คือเนื้อหาที่เราเรียนไปเกือบครึ่งแล้ว บทที่เราจะเรียนวันนี้ ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูในคาบพร้อมกับตอนสอบ role play แล้วกันนะฮะ เธอ
อืม
พร้อมสอบไหมวันนี้
อืม
ทำไม
จำไม่ได้
เอาจำไม่ได้จริงเหรอ
อืม
พูดจริงไหมเนี่ย
ด้วยพลังแห่งวีซ่าการ์ด
โอ้ Hi before I am restaurant.
Ah, yes. I would like to reserve a table for one near for one near this evening.
Uh, of course. Uh, for what time?
Six o'clock.
Uh, yeah, that's great. Uh, may I have your name, please?
Uh, Kwang K W A N G, and I would like a table near the fan, please.
ตอนนี้เวลาจะบ่ายหนึ่งครับทุกคน เราต้องไปเรียนกันแล้วนะฮะ แต่ก่อนอื่นเราต้องลงไปหาโกโก้กินก่อนนะครับ เพราะว่าทุกวันอังคารเราจะกินโกโก้ไม่งั้นเราเรียนไม่รู้เรื่องแน่นอน และนี่คือของสภาพ นี่คือพ็อปที่เราใช้สอบ เยอะเกิน เอาโกโก้ปั่นใส่ไข่มุกครับ ได้บราวนี่มาชิ้นนึงครับ ได้มาแล้วฮะทุกคน มีแรงเรียนตอนบ่ายแล้ว ไป ไปห้องเรียนกัน
ป่ะ
เออ มาคืนอาจารย์เนี่ย
ใช้เพราะมันเป็นสากลเนาะบางทีก็อาจจะชำระเงินด้วยอเมริกันดอลลาร์ก็ได้นะทีนี้นอกจากชำระ by cash แล้วนะคะ บางครั้งอย่างที่เราทราบกัน แขกจะชำระค่าที่พักโดยใช้ credit card ใช่ไหมหรืออีกอันนึงที่นักท่องเที่ยวนิยมใช้เราเรียกว่า traveler check เช็คนักท่องเที่ยวนะคะ คือบางคนไม่พก cash นะคะบางทีเขาไม่ใช้บัตรเครดิต เขาใช้เป็น traveler check นะในการชำระเงิน อีกอันนึงนะคะก็คือ voucher voucher ก็คือบัตร native อะนะคะ แต่ว่าทั่วไปเรายังเรียกอินเดียได้ ในสื่อก็ยังมีเรียกอินเดียนะ แต่พวกหนังสือราชการอะไรเงี้ยเขาจะเปลี่ยนเป็นภารัตนะคะ อ่ะฮังการี โดยวิธีไหน อันนี้พวกเธอไปดูนะ มันมีหลายแบบพูดได้ How are you going to pay? How are you paying? How will you be paying เนาะ ทีนี้พวกหนูดูว่าเวลาเราจะบอกว่าเราจะชำระเงินแบบไหน นะคะ ภาษาเขียนที่ถูกต้องมันมีจริงๆภาษาพูดด้วยแหละ แต่อย่างที่ครูบอกเนาะ spoken บางทีมัน preposition ผิดมันยังเข้าใจกันได้เนาะ แต่เราก็ควรจะเรียนรู้อันที่ถูกต้อง ดูนะคะ ถ้าหนูจะบอกว่าหนูใช้เงินสดชำระ เราจะพูดว่า in cash. I'll pay I would like to pay in cash นะคะ แต่ถ้าเป็นบัตรเครดิต เป็น traveler check เราจะใช้คำว่า by เห็นไหมเหมือนตัวอย่าง I would like to pay by credit card. We won't say I would like to pay by cash เราไม่พูดอย่างนั้น เราพูดว่า in cash. I would like to pay in Thai baht อย่างเงี้ยนะคะ นะ
ยกใส่โต๊ะ
A table for Hello everyone and my friend. Today I would like to presentation about uh, restaurant situation. Uh, my name is Chanakan Sanongkam, I D one oh nine.
Hello, my name is Pongsakorn Suwana, student I D one one eight. I'm guest.
And I'm Rajesh. Okay, let's begin. Hi, this is uh Before Yum Restaurant. May I help you?
Um, yes, I would like a reserve um, a table for one near this evening.
Uh, Mister Huang, so that uh, one table for one uh, at six o'clock this evening. Okay, thank you very much.
Oh, my pleasure.
Hi, welcome to the Before Yum. May I help you?
Hello, my name is Wang. I have reservation for this evening.
Uh, okay, just a moment, please. Okay, your table is ready. This way, please. This way.
My table here, oh, please.
Here, your menu.
Um, yes.
Your serve will be with you momentarily.
Um, thanks. Give me a second.
Surely.
What would you recommend the main course, main course, please?
Um, sure. Uh, I can recommend uh, spicy seafood, sir. It is a signature of Before Yum Restaurant.
Oh, it looks so good. Um, I take one.
Here your spicy seafood salad and cabbage stir fry with fish sauce and glasses of wine.
Thank thank you.
Enjoy your meal.
Waitress,
Yeah, sir.
I think I have a problem with food.
Uh, what's the problem, sir?
Why are there hair in my food?
Oh, I'm so sorry. It's all my mistake.
Could I have the bill, please?
Surely, sir.
Can I pay by Visa?
Visa card? Okay. Surely, sir. Um, here you pin, sir. And I put the Visa card, Visa card, Visa card in your terminal. And then um, enter your pin and then place the green button. Okay.
Okay.
Okay, thank you. I hope you enjoy with your.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
คุณตั้งให้อย่างนี้นะเธอเอาเก้าอี้มาเหยียบก็ได้จะได้เห็นทุกคนไหนๆก็
คอนเทนต์คอนเทนต์
ภาพส่งท้าย
คอนเทนต์
ปิดเทอม อีกลูกอีกลูก
เสียงชัตเตอร์แปลกๆนะครับ เสียงชัตเตอร์แปลกๆนะครับ
เก้าแปดเจ็ด หกห้า
มันเป็นศิลปะ
อันนี้เป็นอะไรวิดีโอเหรอ
คอนเทนต์ครับอาจารย์
อ่ะขอบคุณทุกคนมากนะช่วยกันจัดโต๊ะก่อนนะคะ ครูขอโพสได้ไหม